สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแน็ก ทิวากรนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองนะครับบ้านกุด บ้านกุดแคนนะครับผม เราจะพามาดูเบื้องหลังการ ทำงานของเราว่าเราทำงานอะไรบ้าง แต่ละวันก่อนขึ้นเวทีก่อนเตรียมของก่อนขึ้นเวทีก่อน ไปสวยๆบนเวทีเรามีอะไรบ้างเราจะมาดูว่าชีวิตกระเทยแต่ละคน บางคนก็แบบว่าทำทุ่มเขาบางคนก็แบบทำรับจ้างเขาอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รับจ้างค่ะ
อย่างเช่นนี่
อันนี้ไม่เคยรับจ้างค่ะอันนี้ทำเพื่อผู้ชาย
โอ้ยจ้ารับจ้างผู้ชายผู้ชายอ่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเรารับจ้างใครบ้าง อันดับแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์เรานะครับเราก็ทำของอันนี้เต็นท์เราทำไม่เสร็จอันนี้เราก็จะทำของพี่ดีถัง แล้วก็ของ นี่ จิงเป้งนะครับผม แล้ววันนี้มีรถแห่หนวกหูมาก <laughs> ไม่ได้นอนเลย อย่างอีกวันเนี้ยเอา ทำค่ะเดี๋ยว นี่นะครับ
อายเป็นน้
กระเทยอะเนาะรับจ้างเขาอะ ไม่ได้รับจ้างค่ะทำฟรี
ำฟรี
<laughs>
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะ
เต็นท์ใครหนอเต็นท์เนี้ย
อะไรนะ
บอกชื่อได้ไหมเต็นท์ใคร
ไม่ได้บอกชื่อไม่ได้
เดี๋ยวตอนกลางคืนมาดูค่อยมาดูกันแล้วกัน อันนี้เราก็จะ กางเต็นท์แล้วก็จองที่แต่ละวันนะครับแล้วก็ นี่อันนี้เราก็จะยกลังของเจงเป้งก็จะมี ลังน้ำแข็ง1ลัง150 ลิตร1แล้วก็ลัง100 ลิตร1 3ลังคนเดียว
จะให้ฉันนอนยังไงตากไม่ได้ตาก
<laughs>
ไม่ตากแล้ว
จ้า เดี๋ยวเราจะเริ่มที่เต็นท์เราแล้วก็ผูกผ้าใบกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูการผูกผ้าใบของเรากัน นี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเต็นท์ข้างในนี้ก็จะเป็นเต็นท์เรา เหลือแค่ยกลังเข้า ต่าง มีอย่างอีกโอ้ ไปเฮ็ดให้เขาให้มันแล้ว
เหลือแล้ว
อันนี้เต็นท์ของอ้าวหลุดแล้วมัดยังไงเนี่ยโอ้ย
ละออนไม่มีชื่อเข้าค่ะ
เนี่ยมัดยังไงเนี่ยมัดยังไงเนี่ย
ละออนไม่มีชื่อเข้าค่ะ เราฉลาด
ดูโอ้ยมัดยังไง
อันมีชื่อเราไม่เอามากลางแล้วเดี๋ยว
เขามัดตรงนี้ค่ะ
นี่เอาเสือกอีก
โอ้ยไม่ผ่านงานนี้ เราไปดูเต็นท์เรากันต่อเถอะ
ดีนะไม่กลางอันมีชื่อนะ
เจ้าของเต็นท์หักตังค์ได้เลยครับทำงานไม่เรียบร้อย
แล้วอันมีชื่ออันมีชื่อน่ะไม่กลางระวังจะไม่เอา ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปทำอันนี้เต็นท์พี่ลีถังเราก็ใช่ค่ะเต็นท์อันนี้พี่ลีถังเขามาทำเองเลยเขามาแอมผ้าอ้อมอะไรเองเลย ส่วนเราต่อไปจะเป็นเต็นท์ของพี่เจ๋งเป้ง เจ๋งเป้ง เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้ว แอร์ทำงานแล้วตอนนี้ เปิดแอร์โอเคแอร์ทำงานแล้ว ครับแต่ว่าเหงื่อแบบ เปียกหมดเลยร้อนมาก ครับผม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์ของพี่เจ๋งเป้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเต็นท์ข้างใน นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้จะมีแอร์จะมีลังหนึ่งตัวเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วก็เป็นชุดที่นอนต่างๆอันนี้ก็จะเป็นม่านกั้นนะครับผมม่านกั้นเขาเรียกว่าเขาวงกตประจำเต็นท์ ทุกคนจะรู้ดีว่าเต็นท์นี้จะเป็นเขาวงกต ครับ น้ำแข็งเดี๋ยวเราจะรอที่แกมาปุ๊บเราก็จะเปิดถังน้ำแข็งให้ เรียบร้อยครับ ปิดม่านนอน สำหรับวันนี้ก็เสร็จไปหมดแล้วนะครับ ผมก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยถึงจะเปิดใหม่จะมาทำคอนเทนต์ต่างๆ เรื่องหลังเวทีของแดนเซอร์ว่าบางคนรับจ้างเป็นยังไงบางคนทำงานอะไรบ้างทำรับจ้างเยอะแยะมากมายนะครับ ผมที่แฟนคลับทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องๆในวงเขาก่อนจะขึ้นเต้นบนเวทีเนี่ยเขาเจออะไรกันบ้างนะครับ ผมว่ารถลังอยู่ไกลพื้นที่เป็นฝุ่นเป็นทุ่งนาเป็นพื้นแฉะเปียกอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวมาจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ผม ฝากกดติดตามนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าทำ YouTube ช่องใหม่ก็ยังไม่พูดไม่เก่งเท่าไหร่ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย